คุยโขมงบ่ายสามโมง
เด็กหญิง สิบสาม ถูกจ้างดื่มเหล้าเพียวจนน็อกล่าสุดปลอดภัยแล้วตำรวจเร่งติดตามตัวคนจ้างมาดำเนินคดี จับญาติชาดาพร้อมพวกรวม สี่ คนในโรงแรมกลางกรุงยึดยาเสพติดและปืนนายกเชื่อไม่มีอภิสิทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุยโขมงบ่ายสามโมงพบกันวันอังคารครับ
อืม
การประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นเพิ่งเลิกเมื่อสักครู่นี้เองครับ แล้วที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นได้เห็นชอบตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีเสนอ
อะไรคะ
เห็นชอบนะครับการไหว้ครับให้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของประเทศไทย
โอ้
ประเภททักทายแล้วก็แสดงความเคารพ แบบไทยๆครับ ซึ่งนายกบอกว่าเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนแล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีมากครับ คุณอิริชาครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะต้องไหว้คุณสุวิทย์ด้วยงั้นต้องบอกเลยว่าการไหว้นะคะเป็นเอกลักษณ์จริงๆค่ะเพราะว่าอย่างที่เราทราบนักกีฬาอย่างนี้นักร้องไม่ว่าใครจะประสบความสำเร็จในระดับโลกเขาก็ต้องไหว้นะ
ครับ อืม อืมครับ เออ แต่ผมเห็นลักษณะว่าการไหว้นะครับไม่รู้บางคนก็โอ้ไหว้อะไรก็ไม่รู้บางคนก็มา
อ่าเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องคนเก่าคนแก่อย่างเราค่ะจะบอกว่าการไหว้แบบไทยแท้ๆมีด้วยกันสามระดับค่ะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์แบบแรกคือไหว้พระค่ะ
เออ อื มครับอะไรบ้างครับ เออ
พนมมือแบบนี้นะคะแล้วปลายนิ้วโป้อยู่หว่างคิ้วค่ะไหว้พระสาธุก้มแบบนี้นะคะ
อืมครับ โอ้ก้มหัวหน่อยอื
แบบที่สองค่ะไหว้คนที่เราเคารพนับถือนะคะพนมมือเหมือนเดิมค่ะ
มครับ อ่า
ปลายนิ้วโป้อยู่ระหว่างนี่
อยู่ที่
อ่าลงมาตรงนี้แทนค่ะปลายจมูกค่ะแล้วก็ไหว้ค่ะอันนี้ไหว้คุณสุวิทย์ค่ะไหว้ผู้อาวุโสนะคะหรือว่าไหว้คนที่เราเคารพนับถือส่วนสุดท้ายค่ะไหว้คนรู้จักตรงนี้เลยนะคะคนเสมอกันนะคะพนมมือไว้กลางวางอกแบบนี้แล้วก็กล่าวสวัสดีค่ะ
อ๋อครับจมูกเหรอครับอ๋อครับ อ๋อครับ อ๋อมือต้องเท่านี้อยู่หน้าอก อืมครับ อ๋อครับ อ่า อื มครับ โอ้โค้งหัวนิดนึงนะครับอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเห็นชอบการไหว้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยครับแสดงการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่กันนะ
ดีค่ะกลับมาไหว้กันอีกคุณสุวิทย์ไหว้ครูด้วยนะคะ
ดีครับนี่นะ เออครับโอ้
เป็นนักมวย
<laughs> เคยไหว้มาตั้งแต่เด็กครับเอา
งานบุญนะคะบวชนาค
เออ อืมแต่สุดท้ายล่ะครับ
เป็นยังไงไม่รู้สมัยคุณเป็นยังไงเขากินเหล้า
อ่าก็เรื่องดีนะครับ งานบุญงานกุศลอะไรกันแล้ว ครับวันไหนไหนพี่ไทยโอ้คุณนิร่ชา
ใช งาน ไทยก็เมาค่ะ
อืม
ไม่ได้เมาปกตินะคะอย่างที่ นาคก็ต้องเมาตั้งแต่คืนฉลองนาคแล้วคุณสุวิทย์นาคถ่ายรูปเนี่ยต้องหิ้วปีกกันไปค่ะโบสถ์แห่แห่นาคแห่นาคไปวัดก็ต้องรำหน้านาคค่ะใครอยากเป็นนางฟ้าก็ไปรำมือนึงถือเหล้าขาวเหล้าสีก็ว่าไปอีกมือนึงก็รำค่ะ
อืมครับ อ่า อืมครับ อ่า อื มครับ เออ
แล้วพอรำเสร็จไม่พอไปเจอเด็กอายุสิบสามบอกว่า
อืมครับ
ไอ้หนูกินซิถ้ากระดกหมดขวดให้พันหนึ่งเอ๊ะ
อืม อ๋อ
ลุงเนี่ยยังไงเนี่ยแล้วเด็กก็ยากจนค่ะมารอหวานทาน
อืมครับ
นี่น้องผู้หญิงรอว่าจะหว่านทานได้สักสิบบาทห้าบาท
โอ้ โอ๊ย
แต่ลุงเนี่ยมากระดกให้พันหนึ่งเอ้าเป็นเราเราก็เอาค่ะด้วยความจนและความเป็นเด็กไม่รู้เรื่องกระดกแล้วคุณสุวิทย์เด็กผู้หญิงแล้วกระดกเหล้าเพียวค่ะอ้ย่าว่าแต่น้องเลยดิฉันก็ยืนไม่อยู่เหมือนกันจริงๆกระดกกันสองคนนะคะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งแต่พอน้องกระดกไปสักพักเดียวอ่ะมีคนวิ่งมาบอกยายอุ้ยยายอุ้ยอายุเจ็ดสิบสองค่ะเป็นยาย
ครับ อืมครับ เออ โอ แล้วยังไงอะครับ? เออ อืม ครับ
บอกว่านี่แกไปดูหลานแกนั่นนอนน็อกหมดสติไปแล้วตายแล้วไม่มีใครช่วย
เออๆ อื มครับ
และไอ้ลุงคนนี้ก็หายไปไหนไม่รับผิดชอบเลยให้เด็กกระดกน่ะ
เออ ๆ
พันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าให้หรือเปล่าค่ะเด็กหมดสติจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเข้าห้อง
เออครับ
ไอ ซี ยู นี่
อืม
โถน้องคือน้องเอแล้วกันเนาะ
โอ๊ยครับ
น้องผู้ชายอีกคนที่กินด้วยกันนะคะก็อาการเมาไม่รู้เรื่องไปแต่ว่าน้องเอนี่คือหนักจริงๆค่ะก็รับตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะญาติๆก็มามุงดูก็กินเหล้าเพียวๆไปสุดท้ายนะทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาค่ะมาที่ตำบลหนองตะโก้มาช่วยน้องแล้วก็มาเยี่ยมญาติๆโดยบอกว่าไม่ต้องตกใจไปนะเพราะว่าตอนนี้เงินทองไม่มีไม่เป็นไรเอาไปก่อน้เอาเข้าโรงพยาบาลไปก่อนนะคะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
อา เออครับ เออๆ อืม โอ ครับ เออ
อาการไม่ดีเลยอะค่ะคือยังอยู่ในห้อง
เออครับ
ไอ ซี ยู นะคะอยากให้น้องรู้สึกตัวโดยเร็วค่ะเพราะว่าการตอบสนองกับแอลกอฮอล์มันไม่เท่ากันไอ้ลุงเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้นี่ทางสาธารณสุขเขาก็เตือนกันมานะคะว่าถ้าคนกินบ่อยๆนะโอ้โหครึ่งขวดกระดกเข้าไปยังแทบยืนไม่อยู่แล้วน้องอายุสิบสามอาจจะไม่เคยกินเหล้าเลยอะค่ะอย่างนี้ฉันไม่เคยกินเลยนี่มือสั่นนะคะขาสั่นเลยล่ะถ้าเจอแบบนี้นะคะแล้วเนี่ยครึ่งขวดด้วยความที่เป็นเด็กค่ะ
เออ อื มครับ เออ ๆ เออครับ เออ อื มครับ
ความแพ้หรือความไวแต่ละคนมันไม่เท่ากันกับแอลกอฮอล์บางคนเหมือนกินกุ้งไง
อา อาครับ
แพ้กุ้งเอาก็นั่งหน้าเหอหรือบางทีอาจจะหายใจไม่ออกเลยแต่น้องนี่ก็หนักอะค่ะตอนนี้
อื ม
คุณยายอุ้ยไม่ยอมละค่ะคุณยายบอกว่าแหมนี่มันงานบุญนี่ในงานแห่นาคแล้วทำกันอย่างนี้มันผิดกฎหมายไหมสังคมถามมาค่ะคุณยายก็ถามไปกลางกฎหมายดูเลยคุณสุวิทย์
เออครับ อืมครับ
ตามจริงแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองบุญมากเขาต้องส่งคนไปติดตามตัวไอ้ลุงนี่เลยนะคะเพราะว่ายายเขาบอกว่าถ้าหลานเขาตายหรือว่าเป็นอะไรไปจะทำยังไง
เออ ๆ อืมครับ เออ
แล้วก็ยังไม่กลับมามีสติเหมือนเดิมกลับมาไม่เท่าเดิมจะทำยังไงค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลใครจะดูแลแล้วเด็กเนี่ยเป็นเด็กดีค่ะ
อื ม
น้องตั้งใจจะไปเก็บเงินหวานทานอย่างที่บอกเพราะอะไรคะ
ครับ เออ
ที่บ้านน้องนะคุณสุวิทย์อยู่ด้วยกันสิบกว่าคนอยู่ด้วยกันสิบสามคนค่ะมียายอุ้ยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าอะดูสมาชิกในบ้าน
ทำไมครับ โอ้โฮครับ เออๆ อืมครับ
คุณตาก็นั่งตรงนี้คนพิการอยู่ในข้างในบ้านอีกค่ะแล้วก็มีลูกหลานตัวเล็กๆน้อยๆไม่มีรายได้ยากจนจริงๆได้เงินห้าบาทสิบบาทก็ดีใจเอาแบงค์พันมาให้เด็กนี่เกิดมาน้องก็คงจะไม่เคยจับแบงค์พันก็เลยทำไปไม่ได้คิดนะคะ
เออ ๆ อื มครับ เออ อืม
ผู้ใหญ่ผิดเต็มๆไปโทษน้องไม่ได้นะคะตำรวจบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้
ครับ นะ อื
ผิดพรบคุ้มครองเด็กปี
ม
สองพันห้าร้อ
เอ ครับ
สี่สิบหก ค่ะ บังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมยินยอมให้เด็กประพฤติไม่สมควร
เออ
จ้างวานให้เด็กทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อร่างกายกระทำการโดยประมาท
อืม ครับ
ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายและบาดเจ็บ
โอ้
โทษหนักกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
เออครับ
เพราะว่าถ้าน้องเป็นอะไรไปเอ้า
โอ้โฮ
ไม่ต้องเป็นนะคุณสุวิทย์
ดูสิ
คือตอนนี้น้องค่อนข้างจะบาดเจ็บสาหัสแล้วนะคะ เพราะว่า
อืมครับ
เข้า ไอ ซี ยู ก็คือสาหัสอะค่ะ
เออๆ
แล้วโชคดีนะคะที่ทางกู้ภัยเอาตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลได้ทัน
อืม
ถ้าไปอยู่ลับตาและลุงนี่เกิดระห่ำขึ้นมาไปจ้างน้องแบบนี้น้องหลับไปก็คิดว่าหลับ
ครับ เออๆ
สุดท้ายน้องอาจจะไม่กลับมาก็ได้
อื
ลุงก็คงเมานั่นแหละค่ะ
มครับ
ไม่อย่างนั้นก็คงไม่จ้างทำอะไรพี่เรนขนาดนี้นะคะ
เออ เออ ครับ
อยากให้ดูเป็นกรณีตัวอย่างค่ะ
นะ
ด้วยความเคารพงานบุญเนี่ย
โอ้โฮ
มันก็ต้องทำบุญ
ครับ นะ
ก็ต้องละเว้นศีลห้ากันนะคะ
เออ
ก็ต้องรักษาศีลห้าเนี่ยละเว้นอะไรที่มันผิดศีลนะคะแต่อย่างที่ทราบกันนะคะงานบุญบ้านเราอ่ะก็ต้องมีแอลกอฮอล์ต้องกระดกต้องดื่มกันเพื่อความสนุกอะค่ะ
อืมครับ เออ เออครับ เออ
ก็ดูห่างไกลจากหลักพระพุทธศาสนาไปเยอะนะคะ
เออ อื มครับเออ
ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานไหนที่ดูแลเรื่องของพระพุทธศาสนามากำกับดูแลบ้างหรือไม่
เออ ครับ
เพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆสนุกแหละ
เออนะ อืมครับ
แต่เวลาคนเมาขาดสติเนี่ย
เออ
ก็ทำอะไรแบบนี้โดยที่ไม่มีใครมาดูแล
ครับ
เพราะว่า
เออ
เมาทั้งขบวนนะคะ
เออครับ เหล้ามันเปลี่ยนนิสัยนะครับ ดูภาพแล้วรันทดมากนะครับ มายืนเชียร์เด็กคนหนึ่งดื่มเหล้า
อืม เอาจริงๆนะคุณสุวิทย์กฎหมายการกินเหล้าสำหรับเด็กเนี่ยน้องอายุต่ำกว่า
โอ้โฮ โอ้ ครับ
สิบแปด อย่าว่าแต่กินเลยค่ะ
อืมครับ
ซื้อยังไม่ได้เลย ไปร้านสะดวกซื้อในเหล้าบุหรี่
เออ อื
อาจจะมีกฎหมายควบคุมดิฉันเคยจะไปซื้อแอลกอฮอล์ที่ร้านสะดวกซื้อต้องรอ
มครับ เออๆ
สิบเอ็ด โมงใช่ไหม
อืมถูกต้องครับนี่นะ
ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ขายอะค่ะ มันก็มีกฎหมายกำกับอยู่แต่ลุงนี่อู้อย่างนี้ผิด
อืมครับ เอออา
อยากจะให้เป็นกรณีตัวอย่างค่ะ
ครับ ไม่ดีเลยนะครับ เอาดูข่าวกันต่อไปนะครับ คนหัวร้อน ไรเดอร์ครับ ก็ต้องใช้คำพูดว่าไรเดอร์กลาง
อืมอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าเมาอะไรหรือเปล่านะครับ แต่คนที่เป็นคู่กรณีบอกว่าดูอาการแล้วเมาครับ
เออ เมาแน่แต่ไม่รู้อะไร
โอ้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่นะนี่ครับไรเดอร์ครับ
นั่นมาแล้วโอ้โห
กำลังจอดรถอยู่
อ้าน
แล้วก็ใช้เท้าถีบหน้ารถคันนี้ครับ
ทักทัก
แล้วก็เดินมาคุยเลยนี่นะ นะครับ อ้าว แล้วก็ต่อว่าต่อขานนะครับ แต่ปรากฏว่าคนในรถไม่เปิดครับ พอไม่เปิดทำไงครับ ไรเดอร์คนนี้ก็ยังไม่ยอมครับ ในที่สุดแล้วก็ไปจอดรถขวางหน้าขวางตาเขาอีกหลายครั้ง แล้วก็โผล่หน้ามาดูใกล้ๆแบบนี้คนในรถเขาก็ตกใจสิครับนี่นะ ไม่พอตอนนั้นครับถีบอีกแล้วครับ หูช้างนะครับ นี่พังครับ นี่ นี่ครับหลายรอบครับ นี่นะ เราก็บอกว่ากันหน่อยนะครับ บอกว่าไอ้ใช้รถใช้ถนนนะครับเป็นเพื่อนร่วมทางกัน แต่สุดท้ายมันจะร่วมทางยังไงแบบนี้
ไม่ไหวอะค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ถูกนะครับถีบรถคันนี้อยู่นะครับที่ในรถเก๋งนะ ชื่อคุณอัครพลรักรุ่งครับ อายุ สามสิบสอง ปี แล้วก็คุณนิสรพัฒน์หรือปุ้ย นี่นะ ก็ทำงานธนาคารนะครับ พร้อมกับรถด้วยครับ อยู่ในนี้ แล้วก็ลูกอยู่ในรถด้วยครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่เส้นทางชื่อว่าสิริชัย สองคนนี้นะครับขับรถเข้าไปหลงครับนี่นะอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขจะออกไปติวานนท์แต่ปรากฏว่าพอขับรถไปก็ธรรมดานะครับคนที่บอกว่าขับรถหลงอาจจะงงๆอาจจะช้าบ้างอาจจะอะไรบ้างถนนก็สองเลนปรากฏว่าเจอไรเดอร์คนนี้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาสุดท้ายแซงซ้ายมาพอแซงซ้ายมานะครับไม่รู้พูดอะไรก็ด่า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 ไปอย่างนั้นนะพี่เขาก็หาทางออกนะครับปรากฏว่าไปสุดทางตันว่าอย่างนั้นนายคนนี้นะครับก็คือจอดจักรยานยนต์เนี่ยครับเออก็จอดมอเตอร์ไซค์ขวางเลยครับพอขวางไม่พอนะครับเอาเท้าเท้าไปถีบ
อ้าว
ตรงบริเวณนะครับป้ายทะเบียนรถมันหลุดลงมา แล้วก็เอาทะเบียนรถนะครับมาให้ด้วยแต่เจ้าของโชเฟอร์นะครับเขาไม่ยอมเปิดกระจกลงเนื่องจากว่าเกรงอันตรายครับ
อ้อ
นี่นะก็ถูกต้องแล้วครับอันนี้แม่ท่านผู้ชมดูภาพนะครับก็คือว่าซอยแบบนี้มันเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับผู้สื่อข่าวแล้วก็ไปเร็วตรวจสอบนะครับคนที่อยู่ในรถทำไงครับก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยตำรวจก็มานะครับชาวบ้านก็เห็นว่าอย่างนั้นนะปรากฏว่านายหัวร้อนนายกลางที่ว่านี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่นะป้ายทะเบียนรถนะครับยังตกอยู่เพราะว่านายคนนี้ใช้รถนะครับ
อืม
ชนเฉียวแล้วก็ใช้เท้าถีบให้มันร่วงครับเพื่อหวังที่บอกว่าจะเอาเรื่องให้ได้กับรถคันนี้ว่าอย่างนั้นนะแต่สุดท้ายนะครับนี่นะพี่เขาก็ครับตำรวจนอกเครื่องแบบก็มาเนี่ยนะในที่สุดแล้วก็มีการประสานงานกันนี่นะทราบแล้วครับว่านายไรเดอร์คนนี้นะบอกว่าปกติแล้วก็หัวร้อนชอบมีเรื่องมีราวนะครับทะเลาะกับคนอื่นเขาไปทั่วในบริเวณนั้นเลยครับ
อ๋อ
ไม่พอตอนนั้นเองครับนอกจากถีบแล้วนายคนนี้ยังโชว์อาวุธมีดออกมาด้วยใครจะกล้าเปิดล่ะครับแบบนี้เนี่ยนะนี่คือใจกลางนะครับนี่นะนนทบุรีนะครับแต่มันก็ติดกรุงเทพเมืองหลวงแท้ๆยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
เออ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นตำรวจนะครับสภ.หมู่งานจราจรนนทบุรีดาบตำรวจวิชัยแสนเกตนะครับผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าโอ้โหพฤติกรรมนะครับนายคนนี้นี่ฉุนเฉียวมากเลยนะนะครับบอกว่าจะรีบไปส่งอาหารอย่างเดียว
อืม
แต่ทราบว่านะครับนี่นะนายคนนี้ดูท่าทางเหมือนคนเมาด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องมีการนำตัวนะครับมาสอบมาอะไรก็แล้วแต่นะว่าไปนะครับโอ้โห หัวร้อนมากครับนี่นะไม่รู้จะสุดพรรณนาอย่างไรบ้างนี่แหละครับพฤติกรรมของผู้คนมันน่ากลัวนะครับสมัยนี้ครับ
โอ้โฮ เออ แต่ก็ดูเดินตรงดีนะ
อืม ครับ
ไม่รู้เมาหรือดีดอะไรมานะ
เออครับไม่รู้ครับคุณเลชานี่นะ
อืม ถ้าเมาเนี่ย
อืมครับ
ก็ต้องโดนข้อหาเมาแล้วขับอีกด้วยนะคะ
อ่าครับอืม
แหมกร่างจริง ๆ คนเราอยู่ที่เรื่องการใช้รถใช้ถนนกันด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่าครับ ดูข่าวไปนะครับต่อข่าวต่อไปเรื่องของยาเสพติดครับบ้านเรานั้นโอ้โหไม่ต้องห่วงครับเยอะ แต่ข่าวนี้คนที่ถูกจับเสพยาไอ
ใครคะ?
โอ้โหหลานชายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ญาติคุณชาดาเหรอ?
ญาติคุณชาดาไทยเศษเลยครับเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มครับ
อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้
อันนี้เป็นภาพเจ้าที่ตำรวจนะครับบุกไปจับสี่คนครับ อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในซอยเพชรบุรีแขวงบางกะปินะครับเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนี่เองครับ มั่วสุมปาร์ตี้ยาอีในห้องพักนะครับ พบของกลางก็คือว่าไอซ์จำนวนหกถุงครับอาวุธปืนสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนปืนขนาดเดียวกันหกนัดด้วยครับ ผู้ที่ถูกจับนี่นะชื่อว่าคุณนรเศรษฐ์ครับปรากฏว่านรเศรษฐ์นี่นะครับเป็นญาติของคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยพ่อของคุณชาดานะครับเป็นพี่ชายแท้ๆของนายนรเศรษฐ์นี่เองเพราะฉะนั้นมีศักดิ์นะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันโอ้โหถูกนำตัวทั้งหมดละครับสี่คนเนี้ย ขึ้นโรงพักสน.มักกะสันครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจมักกะสันบอกแล้วครับ บอกว่านะครับตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้เองครับโรงแรมที่ถูกจับนี่ครับปกติแล้วเป็นโรงแรมพักสำหรับครอบครัว ไม่มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบวนัดมาเสพปาร์ตี้ยาอีกันเลยแต่ข้อมูลลับนะครับก็แจ้งว่ามีการนัดกันจะมาเสพยาอีว่าอย่างนั้นนี่นะแล้วก็เสพไอด้วยตำรวจเขาก็นอกเครื่องแบบนะครับไปซุ่มๆอยู่ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออัญชุรีนี่นะครับลงมาก่อนเลยว่าอย่างนั้นตำรวจดูท่าทางมันมีพิรุธว่าอย่างนั้นพอมีพิรุธแล้วก็จับเธอมาสอบนะครับเธอบอกสอบบอกว่ามานะครับมั่วสุมกันอยู่ตรงนี้อ้าวขึ้นไปชั้นสามนะครับปรากฏว่าพบเลยครับสามคนนั่งอยู่ โป๊ะเชเลยครับนี่นะคุณนรเศรษฐ์ครับโอ้โหหลานชายคุณชาดาแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงนะครับเป็นใครล่ะครับเป็นคนขับรถมาอย่างนั้นนี่นะส่วนผู้หญิงสองคนนะครับตอนแรกว่าแต่งตัวนะครับแบบว่าชเวิร์บชวาบหน่อยสายเดียวเป็นเด็กเอ็นแหละครับบอกว่าไม่ใช่ครับเป็นคนรู้จักกันมาก่อนหน้านี้นานแล้วแล้วก็นัดมาปาร์ตี้ยาไอกันคุณเนชานี่นะ
โอ้เด็กเอ็นไหมเด็กเอ็นไหม อ๋อไม่ใช่อ่ะ อุ้ย
ถูกจับทั้งหมดนะครับเรียบร้อยแต่ถามว่าหลานท่านรัฐมนตรีอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาอะไรในการสอบเหรอตำรวจในพื้นที่บอกว่าไม่มีนะครับก็จะให้ความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง
มีไหม อืม
แต่ถามว่ารัฐมนตรีชาดาชัยเศรษฐ์แหละครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านไม่เข้านะครับท่านลาไปต่างประเทศไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียแม้กระทั่งนายกเศรษฐาทวีสินนะครับบอกว่าก็ยังไม่ทราบครับแต่ถ้าเจอตัวนะครับจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับให้ทราบว่ามันเกิดเรื่องราวอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ไม่ปรากฏไปที่ทำเนียบรัฐบาลข่าวสารแจ้งออกมาครับรัฐมนตรีชาดารวมทั้งนะครับสส เอาไทยธานีที่อยู่กับท่านรวมทั้งน้องสาวของท่านคุณมนัสนาใจเศรษฐ์นะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งนายกเทศมนตรีอุทัยธานีซึ่งเป็นตระกูลบ้านใหญ่ของคุณเศรษฐาทั้งหมดครับไปประกอบพิธีฮัจญ์โน่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียไม่มีใครอยู่เลยครับคุณเดชาอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งนะครับของอีกหนึ่งครั้งสำหรับคุณชาดา
อีกแล้วอะนะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับคุณเดชาอีกแล้วอีกแล้วนะครับเมื่อเดือนตุลาคมหกหกที่ผ่านมานี่เองครับ
จำได้จำได้ ค่ะยังไม่ถึงปีเลย
อ้าวเนี่ยนะไม่ถึงปีที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าลูกเขยคุณชาดานะครับ ลูกเขยที่เป็นนายกตลกดูที่อุทัยธานีนะครับถูกปปชนั้น
อืม
ไปจับนะครับคาที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกทรัพย์ หกแสน บาทในการประมูลสร้างประปาภูมิ
ค่ะ
สร้างประปาหมู่บ้านนะครับสองหมู่บ้านด้วยกันคราวนี้ก็อีกแล้วโอ้โหข่าวใหญ่นะครับเนี่ยอืม
เออ แล้วนานแล้วเรื่องไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะ
ครับเออ
ตลกดูนั่นนะคะ
เออ
อืม
อืม
มาถึงข่าวเศร้าวันนี้เศร้าจริงๆค่ะ
ครับ
บีบหัวใจคนรักสัตว์อย่างดิฉันมากเลยนะคะ
เออครับ
เมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ ไฟไหม้ที่จตุจักร
อืม
ตรงบริเวณทางที่เขาขายสัตว์เลี้ยงสัตว์แปลกสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ย
โอ้ ครับ อื ม
เต็มไปหมดนะคุณสุวิทย์ตรงนั้นเนี่ยดิฉันเดินบ่อยมากเลยแล้วเนี่ยไฟไหม้แทบไม่เหลืออะไรเลยค่ะสรุปแล้วเนี่ยวอดไปหนึ่งร้อยสิบแปดร้านค้าค่ะหลับตาไม่อยากนึกเลยนะคะจริงๆมีเสียงนะถ้าปล่อยเสียงจะได้ยินเสียงน้องร้องขอชีวิตนะคะ
เออครับ เออ อื มครับ เออ เออ
ร้องอี มีลิงด้วยไงมีสุนัขค่ะมีแมว
อืมครับ เออ
แล้วก็มีสัตว์อื่นๆมากมายรวมทั้งนกกระตั้ว
โอ
ตรงนั้นน่ะนก้เยอะคุณสุวิทย์มีนกกระตั้วนกแก้วนกตัวเล็กๆอะค่ะฝั่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปแล้วแต่
ครับ เออ เออ ปลา
ปลาค่ะปลาสวยงามปลาตัวใหญ่อโลวาน่าเนี่ยหมดเลยนะคะน่าจะเสียหายหลายสิบล้านค่ะตอนเจ้าหน้าที่ไปในเสียงเงียบแล้วแต่ตอนที่มีคนถ่ายภาพมาได้นะไฟกำลังลุกโชนเนี่ย
เออครับ อืม ครับ เออเออ
น้องร้องโหยหวนกันไปหมดนั่นแหละค่ะพอตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปค่ะพบว่าความเสียหายเยอะมากนะคะหนึ่งร้อยสิบแปดร้านค้าเนี่ยสัตว์เลี้ยง้ตายไป
อืม ครับ เออ โอ ตายสดๆอืม
หนึ่งพัน กว่าตัว
ครับ
หนึ่งพัน กว่าชีวิตนะคะ
เออครับ
น้องๆไม่ได้ออกมาจากกรงส่วนใหญ่จะโดนล่ามก็เข้าใจได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืน
อื
ตีสี่แล้วก็เก็บเข้าบ้านเก็บเข้ากรงกันหมดสาเหตุเกิดจากอะไรอยากรู้จริงๆเลยบางคนก็บอกว่าอ๋ออาจจะพัดลมล่ะคุณสุวิทย์
มครับ เออ เออครับ
คือเดี๋ยวนี้พัดลมมันมีหลายแบบพัดลมตัวใหญ่ๆแบบพัดลมบ้านนะเปิดกลางวันกลางคืนเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่ค่อยมีปัญหาแต่เนี่ยน่าจะเป็นพัดลมเล็กๆที่เป่าน้องหมาอยู่คือน้องหมาบางทีก็แพงๆนะขนเยอะๆพวกไซบีเรียนหมาตัวใหญ่อะค่ะเขาก็ต้องเปิดพัดลมตลอดเวลานอนก็ต้องเปิด
อืม อาๆ โอ้ ครับ เออ อื มครับ
มันอาจจะไหม้แล้วไฟฟ้าลัดวงจรค่ะแล้วก็เนี่ยลามกันไปข้างๆบ้างแล้วก็เต็มไปหมดทั้งแถวเลยนะคะคนที่ดูแลก็บอกว่าไฟไหม้นั่นแหละพี่ดิฉันได้กลิ่นเหมือนกับ
เออ อา ครับ อื ม เออๆ
เป็นควันนะคะแล้วน้องก็ร้องสุนัขก็ร้องพอร้องปุ๊บคนก็ตื่นค่ะพอตื่นมาไม่ทันแล้วค่ะไฟไหม้แบบนี้นะคะพนักงานก็บอกว่าอยู่บนชั้นลอยยังได้ยินเสียงสุนัขเสียงสัตว์ต่างๆร้องค่ะแต่ไม่สามารถช่วยตัวอะไรได้เลยอ่ะก็คือมันจับอะไรไม่ทัน
อื มครับ เออ อืมครับตายทั้งเป็นหมดเลย
ใช่ค่ะตัวเองหนีออกมาได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะคะสัตว์เลี้ยงที่แพงที่สุดคือนกกระตั้วจริงด้วย
โอ้ ครับ เออ
นกกระตั้วตัวละ สามหมื่น ค่ะเจ้าของรู้เรื่องแล้วถ้าเป็นลมเหมือนกันนะคะแถวนั้นน่ะนกกระตั้วเยอะกระตั้วขาวกระตั้วดำตัวแพงๆค่ะแล้วก็มีสุนัขที่น่าสงสารที่สุดน่าจะเป็นลิงน่ะคุณสุวิทย์เพราะว่าน้องเขารู้เรื่องเยอะแล้วไงเขาก็อยู่ในกรงค่ะเออพอไฟไหม้เขาก็พยายามหนีแต่ก็
อื มครับ เออ เออครับ โอ้ออกจากกรงไม่ได้ครับ เออ
ไม่สามารถจะหนีได้นะคะมูลค่าในความเสียหายนั้นน่าจะประมาณอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสิบ
อื
ล้านบาทค่ะ
มครับ
สัตว์หลายตัว
เออ
มาจากต่างประเทศเป็นสัตว์นำเข้านะคะ
อา ครับ
ตลาดแห่งนี้อย่างที่ทราบกันนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอธิบายให้เห็นภาพหน่อย คือเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นโซนปลาโซนสัตว์เล็กโซนงูโซนเต่าโซนอีกัวน่าอะไรต่างๆค่ะ
อืมครับ เออๆ อาๆ
เต็มไปหมดเลยน้องก็อยู่ร่วมกันเหมือนจะแออัดนั่นแหละ
อื มครับ
เพราะว่าปกติน้องไม่อยู่ทุกวันเนาะก็อาจจะมีฟาร์มของตัวเองค่ะ
อา อื มครับ
แต่เสาร์อาทิตย์ หรือว่าช่วงเวลาที่เขาขายเขาก็จะมาอู้ดีนะ
เออ
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อะ
อืมครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะแน่นกว่านี้นะคุณสุวิทย์นะ
เอออา
เออแต่ก็เสียหายไปเป็นพันๆตัวนะคะ สัตว์แปลกที่ตายไปก็มีพวกหงส์อะค่ะแล้วก็นกแพงๆนะคะ
อืมครับ เออ
ตอนนี้เนี่ยประเมินมูลค่ากันอยู่โดยการตั้งโต๊ะลงทะเบียน
โอ้ อื มครับโอ
โซนนี้อีกัวน่าเยอะจริง้
ครับ
แล้วน้องอยู่เยอะเอางูเหลือมอันนี้น้องรอดนะคะ
งูเนี่ยนะเออต้องตายครับ
งูเหลือมอาจจะอยู่ต่ำแล้วน้องเขาไม่ได้หายใจเยอะค่ะ
นะ อื มครับ
ก็อยู่กันอย่างนี้นิ่งๆ แกล้งตายกันไป บางส่วนก็เสียชีวิตไป
เออ
บางส่วนก็ตาย้นะคะ
โอ ครับโอ้พองเลยนะอืมครับเต่าดูสิ
โอ้ยสงสารใช่อันนี้ตายแล้วค่ะ เต่าเนี่ยปกติไม่ได้ตายง่ายๆนะคะ
เออ
แต่ก็คงจะขาดอากาศหายใจกันไปค่ะ
ครับ
ตั้งโต๊ะลงทะเบียนค่ะว่าร้านไหน
อืมครับ
มีความเสียหายขนาดไหนก็มาลงทะเบียน
เออ
แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานจะเข้ามา
อ๋อครับ
ควบคุมดูแล แล้วก็อาจจะมีเงินทองส่วนไหนมาช่วยกันได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะอันนี้รอดค่ะ
อา ครับ อา
งูได้ดูยากไม่รู้ตายไม่ตายแต่ก็ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งจะเอาไปหาหมอได้หรือเปล่าเนาะ
อืม เออครับอา
สงสารจังเลยเนี่ย
กทมนะครับก็แจ้งให้ผู้ที่เสียหายนะครับได้มีการพิจารณาค่าชดเชยนะครับก็คนละประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนนี่นะ
โถ ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นภาพงูเหลือมใช่ไหมครับต่อไปเป็นข่าวงูเหลือมยักษ์นะครับ
อืม
กินคนทั้งเป็น
อุ๊ยที่ไหนอะ
ตายอยู่ในท้อง ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
อุ๊ยเห็นบ่อยเลยอะ
อันนี้เป็นชาวบ้านกำลังไปช่วยเหลือนะผู้หญิงนะครับชื่อว่าฟาริ
Jenazah langsung dipulangkan ke rumah warga.
ดา เป็นคุณแม่ลูกสี่แล้วครับอายุห้าสิบปี หลังจากที่หายตัวไปอย่างร่องรอยนะครับระหว่างเดินผ่านป่าเพื่อไปขายของในตลาดนัดนะครับในหมู่บ้านคำเลงปังจังหวัดสุลาเวสีเมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาครับ สามีบอกว่าเอ๊ะภรรยานะครับหายไป ไม่รู้ไปไหนนะครับเธอก็เลยตามหาครับปรากฏว่าไปเจองูเหลือมยักษ์นอนขดอยู่ตัวนี้ครับหกเมตรกว่าๆครับ
อุ๊ยทำไมท้องป่อง
ดูท้องนะครับมันอ้วนอย่างเงี้ยแสดงว่ามันกินอะไรก็เลยสงสัยครับก็เลยไปแจ้งชาวบ้าน ชาวบ้านระดมกำลังออกมานะครับงูตัวนี้ขดอยู่นะครับปรากฏว่าเป็นดึงออกมาแล้วไม่กระดุกกระดิกครับเพราะว่าอิ่มเต็มที่สงสัยเมีย
เหลือมมาก
อยู่ในท้องนี้เองครับ
อุ๊ย
ต้องฆ่าแล้วครับก็คือว่าเอามีดผ่าออกมาปรากฏว่าเจอร่างฟาริดาครับ
อุ๊ย
โอ้โห ใจสลายครับเมือกเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเธอตายสดๆในงูเหลือมตัวยักษ์ตัวนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้านเราอาจจะไม่มีแล้วครับเพราะว่าตัวงูเหลือมยักษ์ยักษ์แบบนี้ไม่มีครับแต่อินโดนีเซียนี้มีเยอะ
ก็จะย่อยอะเนาะ อืมเป็นป่า
แล้วก็นานๆก็เป็นข่าวนะครับคาดการณ์ว่าเธอเดินไปตรงสุมทุมพุ่มไม้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันก็นอนอยู่แต่ไปเจอคนนะครับมันก็เลยฉก พอฉกไปนะครับมันตัวใหญ่มากมันก็เลยรัดเธอพอรัดสุดท้ายแล้วก็กลืนกินไปทั้งตัวเลยครับนี่นะนี่เป็นข่าวที่บอกว่าโอ้ ช็อกอารมณ์คนจริงๆนะครับนี่นะ
อืม แต่เราเคยเห็นบ้างเหมือนกันเนาะ
ครับ อื
งูเหลือมกลืนคนเข้าไปผ่าออกมานี่ก็ยังเป็นตัวคน
มครับ เออครับ
เต็มๆอยู่อย่างเงี้ย แต่ก็เต็มไปด้วยเมือกแล้วก็น้ำย่อยนะคะ
โอ้ ครับ อืม
คุณผู้ชมก็บอกมาว่าที่จตุจักรนะไฟไหม้บ่อยแล้วนะ
เออครับเออครับ
น่าจะมีวิธีการป้องกันนะคะ หนึ่งร้อยสิบแปด
อืม
คูหาที่พังไป
อ่าครับ
แล้วก็โดนไฟไหม้เสียหายหมด
เออครับ
เวลาสร้างใหม่น่าจะมีระบบป้องกันไฟไหม้
อืมอืมอ่า
หรือว่าระบบดับไฟก็ยังดีสงสารน้องหมูหมากาไก่
เอออ้าวครับ ข่าวก็มีเยอะนะครับก็เลยลืมข่าวสำคัญไปนิดนึงนะครับก็ขออนุญาตแจ้งท่านผู้ชมหน่อยครับเรื่องของยาเสพติดยาบ้าครับตกลงแล้วมีในครอบครองนะครับห้าเม็ดหรือหนึ่งเม็ดกันแน่
อะไรคะ อืม กี่เม็ด หนึ่งเม็ด
นะครับท่านนายกบอกแล้วครับหนึ่งเม็ดนี่นะ
โอ
ตอนนี้ให้กฤษฎีกาดูอยู่นะครับแต่ไม่น่ามีปัญหานะครับหนึ่งเม็ดเท่านั้นส่วนเรื่องของกัญชาเลยครับ
้ เออ
รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกแล้วนะครับบอกว่าจะให้มีการแสดงความคิดเห็น
อีกแล้ว
ว่านะครับจะให้กลับไปยาเสพติดนะครับหรือเป็นเสพติดนะครับหรือไม่เสพติด
ค่ะ
อีกสิบห้าวันเดี๋ยวจะมีการพิจารณาครับเอาสองเรื่องนะครับดูข่าวกันต่อไปเป็นข่าวใหญ่จำได้ใช่ไหมครับเมื่อปีหกหกที่ผ่านมาโอ้
อืม
รถคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับปรากฏว่าไปชนนักศึกษาแพทย์นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ครับตามภาพที่ปรากฏนี่เป็นข่าวใหญ่มากนะครับนี่นะโอ้โห
ชน อืมเนี่ย เต็มๆเลย
ชนในมหาวิทยาลัยนะครับมอเตอร์ไซค์คันนั้นล้มลงไปแล้วแล้วก็คนขี่สองคนคนคนขี่แล้วก็คนซ้อนมาด้วยนะครับโดยเฉพาะคนขี่นั้นนางสาวอรุณภาวัฒนพานิชหรือน้องอายปีสองคณะแพทยศาสตร์นะครับเสียชีวิตครับรวมทั้งน้องผู้ชายนะครับก็บาดเจ็บครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นข่าวใหญ่มากเพราะว่าอะไรครับในพื้นที่มหาวิทยาลัยแท้ๆครับ เกิดเหตุได้อย่างไรบ้าง จนในที่สุดนะครับมันไปสู่การฟ้องร้องผู้ที่เสียชีวิตโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมแล้วครับนี่นะฟ้องกันมาครับ ในที่สุดแล้ววันนี้ศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับได้อ่านคำพิพากษานายสุรศักดิ์ศรีหาวัฒน์นะครับที่เป็นคนขับรถนี่แหละ เป็นเหตุนะครับให้คนอื่นเนี่ยถึงแก่ความตายประมาทครับ อันตรายด้วยนะครับทรัพย์สินเสียหายด้วยเนี่ยแล้วก็มีการนะครับพิพากษาจำคุกสี่ปีแต่รับสารภาพนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีเห็นควรลดโทษก็เหลือกึ่งหนึ่งครับคือจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาเหตุผลล่ะครับมหาวิทยาลัยควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่ที่สาธารณะทั่วไปแต่ก็ยังเกิดเหตุได้แต่พ่อแม่ไม่ยอมนะครับน้องอายถ้าไม่เสียชีวิตเลยถ้าเป็นหมอออกมาเนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับฟ้องมหาวิทยาลัยครับฟ้องอธิการบดีด้วยแล้วก็ฟ้องนะครับคนขับรถด้วยนี่นะเรียกชดใช้ความเสียหายนะครับแต่ในที่สุดแล้วนี่นะเรื่องของนะครับการพิจารณาค่าสินไหมเนี่ย ก็ยกฟ้องนะครับสำหรับอธิการแล้วก็ยกฟ้องโชเฟอร์ด้วยแต่มหาวิทยาลัยนี่นะคือจะต้องชดใช้ค่าขาดไร้อุปการะสิบสามกว่าล้านบาทครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์เพราะฉะนั้นก็ยังไม่จบครับอืม
ค่ะ โอ้
อ้าวครับ
เรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่นะคะ บางคนบอกว่า
เออครับ
ติดไปแล้วทำยังไงดีไม่รู้ยาเสพติดนะคะเนี่ยคุยกันมาค่ะเอามาอีกเรื่องหนึ่งคุณสุวิทย์เราเคยแต่ได้ยินว่าทหารฝึก
เออนะ อืมครับ อาๆอืมครับ
ทหารใหม่ทหารเกณฑ์ฝึกแล้วตายฝึกแล้วพิการกันนะคะแต่คราวนี้ตำรวจค่ะ
เออๆ อืมครับ เออ
ตายเลยค่ะ
อื
ตายแล้วยังไม่พอที่ญาติเขาข้องใจคือว่าตายแล้วเงียบด้วยส่งเรื่องเงียบไปเนี่ยค่ะหน้าตาดีด้วยยังเด็กอยู่เลยนะคะสิบตำรวจโทรัฐพงศ์ผบ.หมู่ที่ไปฝึกสยบริปูสถานค่ะ
มครับ เออๆ อื มครับ เออ อื มครับ
สยบริปูสถานรุ่นที่สี่เป็นหลักสูตรของหน่วยดิฉันไปค้นดูว่าสยบริปูสถานคืออะไรอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ดิฉันแต่คือการฝึกหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษของหน่วยคอมมานโดค่ะ
เออๆ อา อืมครับ คอมมานโดครับ
เป็นหน่วยกำลังจู่โจมระงับเหตุฉุกเฉิน
อา
ใช้ในการจับกุมคนร้ายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือว่ากรณีฉุกเฉินต่างๆนานาฝึกนานไหมฝึกหนึ่งเดือนค่ะสี่สัปดาห์
อื ม เออครับ เออ
ฝึกหนักมากก็ต้องบอกเลยว่าฝึกกลางแดดฝึกกลางคืนฝึกให้ร่างกายต้องทนทานกับสภาพแวดล้อมที่มันโหดร้ายอันนี้เข้าใจได้ค่ะ
อื ม อาๆ อืมครับ
แต่เมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่คุณสุวิทย์วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีคนไปโพสต์ค่ะนี่สดๆร้อนๆเลยนะคะ
อาๆ อืมครับ เออๆ อื มครับ
บอกว่ามีตำรวจเสียชีวิตเป็นผู้เข้ารับการฝึกหลักสูตรนี่แหละสยบริปูสถานรุ่นที่สี่ของหน่วยแล้วเสียชีวิตไปค่ะข้อเท็จจริงก็มีอยู่ว่าได้รับแจ้งตั้งแต่วันที่สิบ
อาๆเออครับ อื ม
ว่าตำรวจท่านนี้เสียชีวิตค่ะสิบตำรวจโทรัฐพงศ์ซึ่งดูหน้าตาท่าทางกำยำแข็งแรงเอ๊ะ
เออๆครับ อาๆ อื มครับ
ทำไมตายค่ะสาเหตุการเสียชีวิตคือไตวายและฮีทสโตรก
อ้อๆ เออครับ
เกิดจากการฝึกหนักใช่หรือไม่
อืม
ถ้าใช่อยากจะให้ส่งศพไป
เออครับ
ชันสูตรศพหน่อยค่ะ
อ้อ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
อืม
พอท่านเสียชีวิตแล้วก็มีการนำศพตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยไปให้ญาติที่ลำพูนเลยโดยไม่ได้ชันสูตรอะคุณสุวิทย์
อืมครับ อ้อ อา ครับ
ไม่พอค่ะแถมยังให้ข้าราชการในสังกัด
อืม อา
ปิดเรื่องเงียบอย่าไปบอกใครนะให้เรื่องนี้เป็นความลับอันนี้คือสิ่งที่เขาโพสต์นะคะข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังจากหน่วยงานต้นสังกัด
อื มครับ เออ เออครับ
และเขาก็ยังบอกอีกว่าผู้บังคับการไม่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
อืม อา อืมครับ
และการฝึกนี้ยังคงฝึกต่อหมายความว่า
เออ อ้อครับ
ตายตายไปค่ะไม่มีการชันสูตรส่งศพกลับส่งศพกลับบ้านแล้วบอกให้ทุกคนปิดปากเงียบ
เออ เออ อื มครับ
บางคนนะคะมีการโพสต์รายงานว่าถอดใจค่ะเห็นเพื่อนตายเห็นเพื่อนฝึกหนักกลัว
เออ อ๋อ ครับ อืม
กลัวตายบ้างอยากลาออกจากการฝึก
เออ ครับ
โดนอะไรคะ
อานะครับนี่กองบัญชาการนะครับสอบสวนกลางได้มีการชี้แจงเรื่องนี้นะครับอ่ายาวครับหนึ่งครับ
อืม อืม
ชี้แจงออกมาบอกว่าท่านเสียชีวิตนะครับเพราะว่าไตวายเพราะว่าเรื่องของสุขภาพซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เข้าหลักสูตรการต่อต้านการก่อการร้ายที่ค่ายนเรศวรนะครับแต่เนื่องจากว่าไม่จบครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ท่านก็สู้นะครับออกมาฝึกอีกหน่วยหนึ่งแต่สุดท้ายนะครับเรื่องของสุขภาพเป็นหลักไม่มีการถูกทำร้ายร่างกายไม่มีอะไรนะครับอันนี้กองบัญชาการสอบสวนกลางเพิ่งแจ้งออกมา
อืม ใช่ อืม อ่าอันนี้
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับบ้านเราเป็นข่าวใหญ่มากนะครับเพราะว่าช้างเนี่ยออกลูกแฝด
ตกลูกมา
<laughs> ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นเชือกที่สามของโลกด้วยนะครับแต่เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าช้างที่สวนนงนุชพัทยานะครับออกลูกพร้อมกันสองตัวสองเชือกครับคุณเลชา
โอ้ อ๋อสองแม่เลยนะ
สองแม่เลยครับนี่นะสองแม่นี้นะปรากฏว่านะครับ ออกลูกมาพร้อมกันครับสองเชือก เชือกแรกนะครับจากลูกก็ชื่อว่าพลายมิถุนาครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าพังน้องโจร
อุ้ยมาแล้ว
วันนี้นะครับได้มีการจัดขบวนนางรำทักษณาพิรมแล้วก็โขลงช้างสามสิบกว่าเชือกครับเพื่อต้อนรับน้องช้างทั้งสองเชือกนี้เองที่คุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้นิมนต์นะครับพระจากเจ้าอาวาสนะครับเขาคันธมานแล้วก็เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตครับมากอบปั๊มพิธีรับขวัญน้องช้างคราวนี้ตามประเพณีที่สืบทอดกันมานะครับโอ้โห
โอ้โห
ถือว่านะครับนี่นะเป็นความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคล ซึ่งช้างทั้งสองเชือกนะครับตกลูกวันเดียวกันของมิถุนายนนะครับถือว่าเป็นช้างแฝดคนละแม่ก็ว่าได้ครับโดยลูกช้างทั้งสองเชือกมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของปางช้างสวนนงนุชพัทยาอย่างดีเลยครับ ซึ่งที่ผ่านมาสวนนงนุชนะครับยังไม่เคยมีช้างตกลูกในวันเดียวกันเลยก็ถือว่าคราวนี้เป็นความโชคดีครับ ที่ปัจจุบันนี้ช้างอยู่ในความดูแลมีมากถึงเจ็ดสิบเจ็ดเชือกครับแล้วมีทีมสัตวแพทย์และก็ควานช้างดูแลอย่างดีจนได้รับรองนะฮะหนังสือนะครับเป็นมาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีสำหรับปางช้างสวนนงนุชนี้จากกรมปศุสัตว์ครับ
<laughs> ดูหน้าน้อง
เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นอยู่นี่คุณกำโป้งตันสัจจานะครับโอ้โหมีความสุขมากตั้งชื่อให้เรียบร้อยพลายมิถุนา
<laughs> น้องจูน
แล้วก็พังน้องจูนครับอื
โอ้ยแล้วช้างก็ดูแสนรู้นะขนาดเพิ่งตกลูกไปก็ยังทำท่าทำทางนะคะเพราะว่าที่นั่นเป็นช้างฝึกที่ฝึกมาอย่างดี
ม เออครับ <laughs> เออครับ อืมครับ
รู้มารยาทรู้วิธีการถ่ายรูปทุกอย่างละค่ะ
อ่า
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย